ประวัตินางสาวพะเยา 73 ปี ความงามคู่เมืองพะเยามากกว่า 7 ทศวรรษ กับนางสาวพะเยาที่เปรียบความงามเพียบพร้อม ดังสตรีที่มีความงามทั้งหน้าตาและจิตใจ ดังสายธารกว๊านพะเยาที่ไม่มีวันแห้งเหือด ควรคู่กับเมืองพะเยา ตราบนานเท่านาน ลำดับที่ 1 คุณสมบูรณ์วิรัตเกษม นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2487 สาวงามผู้สืบเชื้อสายจากเจ้าผู้ครองเมืองพะเยา ลำดับที่ 2 คุณเรวดีวงมา หรือชื่อจริงคือ คุณทองดีวงมา นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2495 ลำดับที่ 3 คุณวนิดาชัยเมือง นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2497 ลำดับที่ 4 คุณแสงทวน จินตธรรม นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2499 ลำดับที่ 5 คุณบัวผัน พรหมเสน นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2503 ลำดับที่ 6 คุณปัทมาขันตี นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2506 ลำดับที่ 7 คุณแสงทวน จินดาวงศ์ นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2507 ลำดับที่ 8 คุณช่อเพชร เรือนกุล รองนางสาวพะเยาอันดับ 1 พุทธศักราช 2508 ลำดับที่ 9 คุณวรรณิภา สุริยชัย นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2519 ลำดับที่ 10 นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2521 และรองทั้ง 4 ลำดับที่ 11 คุณสุภัตราชัยสาร นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2522 ลำดับที่ 12 คุณออนอนงปินใจ นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2523 ลำดับที่ 13 คุณทิพวรรณเครือสาร นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2525 ลำดับที่ 14 คุณแสงระวีใหม่กันทรักษ์ ธิดาพะเยา พุทธศักราช 2531 ลำดับที่ 15 คุณสุรีพรมูลเมือง นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2532 ลำดับที่ 16 คุณนงนุชจิตมั่น นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2533 ลำดับที่ 17 คุณคเนพรอินตมูล หรือน้องนุ่ม นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2556 ลำดับที่ 18 คุณปิยธิดาใจดี หรือน้องนกยูง นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2557 ลำดับที่ 19 คุณนาตยาพรจันมูล น้องส้ม นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2558 ลำดับที่ 20 คุณภัทรวดี จันแจ้ง ธิดาพ่อขุนงำเมือง พุทธศักราช 2561 ลำดับที่ 21 คุณประภาสิริ อินทรังสี นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2562 ลำดับที่ 22 คุณปานฝันบุญเต็ม นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2563 ลำดับที่ 23 คุณสุภัตรา นามวงศ์ นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2566 ลำดับที่ 24 คุณกัญญารัตน์ อินทยะ นางสาวพะเยา พุทธศักราช 2567